สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าไม่เป็นไรนะคะมาค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนหรือราศีมิถุนนั่นเองนะคะเมื่อดาวเกตย้ายเข้าราศีกรกฎราศีกรกฎถึงวันที่19นะคะตั้งแต่วันที่23พฤษภาคมถึงวันที่19กรกฎาคมแล้วโคจรดาวเกตโคจรเข้าภพกระดุมพระกระดุมพระคือความสุขลาภยศสุขสรรเสริญเงินทองหลั่งไหลเข้ามาเพราะดาวพระเกตเป็นดาวแห่งโชคลาภเป็นดาวแห่งด้านการเงินเป็นดาวแห่งความสุขนะคะคุณกำลังเชื่อมติดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตาของคุณนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนดวงบุญดวงกุศลกำลังจะหนุนนำให้คุณเทวดาเสกให้คุณรวย เป็นดวงที่เนี่ยค่ะ58วันเนี้ยเทวดาเสกให้คุณรวยนะคะรวยเหลือๆรวยล้นๆเป็นบุญเก่านะคะร่ำรวยเงินทองแต่คนดวงร้ายก็จะใช้เงินแบบขาดสติแต่ถ้าคนดวงดียิ่งรวยแล้วก็ยิ่งรวยอีกรู้จักเก็บรู้จักออมเงินแต่คนดวงร้ายมีเงินเข้ามาก็จะเหมือนเป็นกระเป๋ารั่วนั่นเองนะคะนี่ค่ะนะคะแล้วก็เปย์ไม่ยั้งมีหนี้สินก้อนโตนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวิธีในการเสริมดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนหรือราศีมิถุนนะคะนำเงิน9บาทหยอดนะคะหยอดทำบุญที่โบสถ์หรือช่วยชำระหนี้สงฆ์การเงินจะได้คล่องตัวนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนนั่นเองนะคะนำเงิน9บาทไปหยอด ในกล่องใส่โบสถ์นะคะในกล่องที่โบสถ์อ่ะมันจะมีกล่องชำระหนี้สงฆ์อยู่ใช่ไหมคะที่โบสถ์นะที่โบสถ์เลยนะคะทุกคนค่ะแล้ว คุณจะได้หมดหนี้หมดสินการเงินจะได้คล่องตัวใครที่นะคะ เทวดารักใครเทวดาหลงเปเงินให้แบบเนี้ยเหมือนมิถุนเนี่ยนะคะ มันก็มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งร้ายถ้าคุณเก็บได้คุณก็จะเป็นเศรษฐีภายใน58วันนี้แต่ถ้าคุณเก็บไม่ได้นะคะคุณก็จะกลายเป็นยาจกมีหนี้มีสินเต็มไปหมดนั่นเองค่ะมาค่ะนะคะณจากนี้เวลานี้นะคะ58วันนี้ช่วงเวลานี้เวลาที่เทวดาลงมารักคุณลงมาเอ็นดูคุณมาเสกเงินให้คุณนั่นเองนะคะแล้วคุณจะได้รับสิ่งใดคะ ขอบคุณค่ะเย็นให้พอรอให้เป็นบุญวาสนานะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่คืออะไรคะ Four of Swords นะคะ Four of Swords ไม่เกิน 4 วัน การงานการเงินของคุณ คุณต้องพอมีเงินเข้ามาแล้ว คุณจะต้องนำเงินไปบริหารจัดการการเงินให้ถูกที่ถูกทาง ไม่ใช่ไปเปย์คนนู้นไปเปย์คนนี้ วางแผนจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆ เมื่อเทวดาเสกเงินมาให้คุณถึงที่ ไม่ว่าจะเป็นเสกเงินในเรื่องการงานการงานเงินคุณจะเข้ามาทางเรื่องการงานนะคะ นี่แหละค่ะสิ่งที่คุณจะได้มา เย็นให้พอรอให้เป็นคุณปรารถนา อยากจะมีโชคมีลาภคุณไม่ต้องห่วงค่ะ 58 วันนี้คุณจะได้โชคก้อนใหญ่ที่สุดสำหรับ 12 ลัคนาราศีดาวคนที่เกิดราศีมิถุน คุณจะเป็นคนที่ได้รางวัลใหญ่ที่สุดสำหรับนะคะ 58 วันนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะแล้วนับจากนี้จะเกิดอะไรกับขึ้นกับคุณหลังจากที่นะคะ ดาวเกตย้ายแล้วค่ะ เพราะว่าเราอ่านย้อนหลังนั่นเองนะคะ แล้วต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ 58 วันนี้ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โลกใบใหม่ความสุขครั้งใหม่นะคะ จงเรียนรู้นะคะ แล้วมิถุนเป็นชาวธาตุลมด้วยนะคะ จงโลกหมุนไวมาก คุณเป็นชาวธาตุลม เป็นปลายธาตุลม คุณอย่าอยู่นิ่งๆ คุณอย่าอยู่ที่บ้าน ถ้าคุณอยู่ที่บ้านคุณจะมีอาการเจ็บป่วยจิกจุกจิกจิกนะคะ เราเป็นอยู่เราถึงรู้ว่าอย่าอยู่กับบ้านอย่าอยู่กับที่ ให้ออกไปข้างนอกไปไหนก็ได้ แล้วโรคพวกนี้มันจะมาลายหายสิ้นไปด้วยตัวของมันเองนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนนั่นเองนะคะ ดูได้ทั้งสองแบบนะคะ แม่หมอก็ดูได้แม่หมอก็ดูทั้งสองแบบดูทั้งราศีและลัคนาราศีนั่นเองนะคะ แล้วนับจากนี้จะเกิดสิ่งดีๆ โลกใบใหม่บางคนจะได้เดินทาง หรือว่าได้ทำงานไปกับคนชาวต่างชาติ หรือว่าคุณจะได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศก็ได้บางคนอยู่ต่างประเทศแล้ว ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาสำหรับคนที่เกิดมิถุนหรือราศีมิถุนนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนก้าวไปข้างหน้าค่ะ นี่คืออัศวินขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออัศวินถือดาบ นะคะ ความสำเร็จคือความพยายาม ความพยายามไม่เคยทำลายใครนั่นเองนะคะ เมื่อคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอยากเป็นราชาถือดาบ คุณก็ต้องแกว่งดาบสู้กับศัตรูนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นับจากนี้ให้คุณก้าวไปข้างหน้า และระวังข้างหน้าข้างหลัง เป็นคนที่ฉลาดรอบคอบนั่นเองนะคะ อย่าให้ใครมาทำร้ายคุณได้ ณ ช่วงเวลานี้เทวดากำลังรักกำลังหลงกำลังเอ็นดูคุณทำอะไรก็อยู่ในกรอบในธรรมในศีลเท่านั้นพอค่ะต่อค่ะ บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจเห็นคำว่า4กับ4ไหมคะบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณเจอมามีช่วงระยะเวลาอ่อมมีช่วงระยะเวลา ยม คุณมีทั้งอ่อมทั้งยมนะคะ ก็นะคะ บางสิ่งบางอย่างให้รู้จักเย็นให้พอ รอให้เป็นโอกาสของเรามาไม่เหมือนกันบางคนเกิดลัคนามิถุนใช่ไหมคะ แต่เวลาตกฟากอ่ะ นี่แหละค่ะเสี้ยววินาทีชีวิตของเราก็เปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นเย็นให้พอรอให้เป็นนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน แล้วสิ่งนั้นจะกลับมาหาคุณเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนค่ะ เพราะเราเชื่ออย่างนั้นนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นะคะ จะมีคนมามอบโอกาสมายื่นโอกาสทางด้านการเงินให้คุณ หรือคุณคิดว่าจากจะนำเงินไปลงทุนกับธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่าง โอกาสนั้นสะพานนั้นถ่ายทอดมาถึงคุณแล้ว นั่นเองนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นนักลงถ้าเป็นนักลงทุนนะคะทำงานเกี่ยวกับการเงินการธนาคารเนี่ยนะคะ คุณได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งเร็วมากนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนหรือราศีมิถุนนั่นเองนะคะ ทุกคนคะและยังไงต่อคะนับจากนี้นะคะ ดวงชะตาหลังจากดาวเกตย้ายเข้าราศีกรกฎนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนหรือมิถุนนะคะ อย่าลืมนำเงิน9 บาทนะคะ ไปชำระหนี้สงฆ์แล้วชีวิตคุณนะคะ จะมีเงินเข้าเงินจะหลั่งไหลเข้ามาตลอดเวลานั่นเองต่อค่ะ เดอะมูนตัวคุณก็มีความเป็นกังวลอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก้าวไปข้างหน้าบอกตัวเองว่าอย่ากลัวอะไรทั้งนั้น เพราะข้างหน้าเรายังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แค่คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคุณ สิ่งนั้นจะนำพาทางที่ดี โชคที่ดี อะไรที่ดีๆจะเข้ามาหาคุณเมื่อคุณเข้าใจและศรัทธาตัวเองนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทำไมหกดาบแม่หมอถึงขอบคุณคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คุณได้เดินออกมาไกลมากแล้วจากจุดจุดเดิมที่คุณเป็นอยู่ คุณลองหันกลับไปสิคะว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้ว บางคนหลังจากออกจากงานแล้วมีการเปลี่ยนแปลงชะตาพลิกผัน อาจจะมีขึ้นมีลง แต่นับจากนี้มีแต่สิ่งที่สวยงามจะเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะคุณได้เดินมาไกลแล้ว คุณได้พายเรือออกมาจุดเดิม ออกมาจากฝั่งไกลมากแล้วนั่นเองนะคะ ห้ามย้อนกลับไปนะคะสำหรับคนที่เกิดนะคะ คุณได้พัฒนาตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ให้เป็นผู้เก่ง พร้อมที่จะเป็นหัวหน้าทัพเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบนับจากนี้นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าลูกหลักเทวดา สิ่งที่คุณยึดมั่นถือมั่นนะคะ ถ้าคุณไม่มีใครยึดมั่นถือมั่น ถ้าคุณไม่มีใครศรัทธานะคะ ให้คุณศรัทธาตัวเอง และศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอาจจะเป็นพระพุทธรูปพระศาสนานั่นเองนะคะ ถ้าตอนนี้ศาสนามันเสื่อม คุณก็นับถือนะคะ องค์พระพุทธพระธรรมเท่านั้นนะคะ นี่แหละค่ะ หลักธรรมของพระพุทธศาสนาจะนำพาให้คุณได้มีโอกาสใหม่ๆนี่คืออะไรคะ ราชินีนะคะ ราชินีถือเหรียญโอกาสความมั่นคงเมื่อคุณก้าวไปข้างหน้า คุณไม่ได้มองหันกลับหลังแม้แต่น้อยนี่ในบางครั้งคุณอาจจะเผลอไผลมองกลับหลังบ้าง แต่นั่นก็คือเทวดาไม่ให้คุณมองกลับหลังหรอกค่ะ เพราะเทวดาของคุณขีดเส้นให้คุณแล้วว่าอนาคตคุณในปี 68 ถ้าคุณเป็นผู้หญิง อนาคตคุณคือเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเศรษฐี เป็นคนมีเงิน มีทรัพย์ มีสินวาสนาคุณอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่วาสนาของคุณอยู่ที่จุดเดิมนั่นเองนะคะ แต่คุณจะต้องลงมือทำและพัฒนาตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าไพ่ดีแล้วนะคะ เทวดาหนุนนำแล้ว แต่คุณไม่ทำอะไรเลย ต่อให้มันดีขนาดไหน ต่อให้ไพ่ดีขนาดไหน ก็ไม่สามารถนะคะนำพาให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองได้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเย็นให้พอรอให้เป็นแล้วคุณจะเจอครูบาอาจารย์มาสอนสั่งวิชาให้คุณนะคะ เหมือนเล่าปี่กว่าเขาจะชนะ เขาก็แพ้หลายครั้งนะคะทำไมเขาเป็นคนใจเย็นเขาเป็นคนฉลาด แต่ทำไมเขาแพ้ทุกครั้ง เพราะนั่นเขายังไม่ถึงจังหวะชีวิตเขา เขายังไม่เจอครูบาอาจารย์ที่มาชี้นำช่องทางให้กับเขา เหมือนคุณที่เกิดลัคนาราศีมิถุน คุณได้เจออีกไม่นานนะคะ คุณจะได้เจอครูบาอาจารย์ที่จะนำพาให้ชีวิตคุณจะเจิดจรัสเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและร่ำรวยเย็นให้พอ รอให้เป็นเขาเรียกว่าจังหวะชีวิต แล้วนี่คือครูบาอาจารย์มาสอนมาสั่งคุณจะเจอครูที่ดี คุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่ใช่ที่จะนำพาให้ชีวิตคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะ สอบด็อกเตอร์เป็นด็อกเตอร์หรือเป็นอาจารย์หรืออะไรก็ได้หมดนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีมาสอนมาชี้นำให้คุณได้นะคะ เดินในเส้นทางทางด้านการงานการเงินที่มั่งคั่งมากกว่าเดิมต่อค่ะ นะคะ จบแล้วค่ะ ปัญหานะคะ ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ ปัญหาเรื่องการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมานะคะ10ดาบมันจบแล้ว นั่นเองครูบาอาจารย์นะคะ คุณจะได้เจอโอกาสใหม่ๆ เมื่อคุณเดินทางเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่กับที่คุณอาจจะไม่เจอใครเลย คุณอาจจะอยู่กับเงาของตัวเองเท่านั้น นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่58วันนี้จงฉกฉวยโอกาสช่วงเทวดามาอยู่ข้างกายคุณนะคะ ช่วงเทวดารักช่วงเทวดาหลงให้คุณประจบเทวดาทำแต่สิ่งดีๆให้ท่านเห็นแม้ว่าใครไม่เห็นแต่คุณรู้ว่าคุณทำอะไรเท่านั้นต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะระวังแค่สุขภาพแล้วก็นะคะอย่าลืมไปทำบุญที่เราบอกนะคะและที่สำคัญนะคะฝึกฝน นะคะ อย่าอ่อมอย่ายมนะคะ อย่าเป็นกังวลไปเลยสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงและนะคะ ศึกษาค้นคว้าในสิ่งที่ตัวเองชอบ ในสิ่งที่ตัวเองถนัด แล้วคุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่อยู่ดีๆ ก็มาชี้ทางให้กับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือคนที่เกิดราศีมิถุนหรือมิถุนนั่นเองนะคะ ศึกษาหาความรู้นะคะ ไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆนะคะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นเอง The Magician ณ ในเวลานี้คุณมีพลังงาน คุณมีพลังงานแม่เหล็กแห่งการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดึงดูดการเงิน ดึงดูดการงาน ดึงดูดความรัก ดึงดูดโชคลาภนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ฟ้าสว่างแล้วค่ะ ฟ้าสว่างแล้วค่ะทุกคน นี่คือชาวลัคนาราศีมิถุน หรือมิถุนฟ้าเปิดให้คุณแล้วนะคะ ชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายท้องฟ้าในวันนี้นะคะ อาจจะมืดครึ้มในบางครั้ง แต่ได้เลือนหายไปแล้ว แสงวันอาทิตย์ที่สดใสกำลังสาดส่องมาที่คุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ความสุขของคุณความเจริญรุ่งเรืองจะก้าวเข้ามาสู่ในชีวิตคุณในเดือนมิถุนายนลัคนาของคุณนั่นเองนะคะ นี่ค่ะทำไมเราถึงเปิดเป็นไพ่ใบสุดท้าย เพราะว่าดาวเกตทับ เข้าสู่ราศีกรกฎ เราก็เลยเปิดให้กรกฎเป็นนะคะ เป็นราศีแรกนั่นเอง แต่ราศีเราราศีสุดท้ายจบแบบสวยๆ จบแบบ happy ending เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงนะคะ ลัคนามิถุนหรือราศีมิถุนก็มีโชคก็มีความสุขอยู่แล้ว ขอแค่คุณตั้งมั่นและศรัทธารักตัวเองกอดตัวเองให้แน่นนะคะ สร้างความอบอุ่นให้ตัวเอง ถ้าไม่อยากให้ตัวเองอ่อมไม่สร้างความอบอุ่นให้ตัวเอง ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาสร้างให้กับคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ The Devil นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะสำหรับคนที่เกิดมิถุนในบางอารมณ์นะคะ คุณอาจจะเป็นแบบ จะดีก็ดีจะไม่ดีแล้วก็ระวังคนมาพูดยุแยงนะคะ คุณเป็นคนเปลี่ยนใจง่าย เพราะคุณเป็นปลายของธาตุลมนะคะ วันนี้คุณอาจจะมีพลังงานพลังใจที่ดีเมื่อได้มาฟังแม่หมอ แต่อยู่ดีๆ พอพรุ่งนี้เลิกแล้วเนี่ยค่ะ นี่คือคนราศีมิถุนจะเป็นแบบนี้นะคะ คิดนะแต่ไม่ทำนะคะ เพราะความขี้เกียจนั่นเองนะคะ เลิกใช้คำว่าขี้เกียจ ทำลายความขี้เกียจได้ลงได้นะ คุณจะดีมากเลยค่ะ แม่หมอก็เป็น แม่หมอก็เป็นค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่เป็นทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ไม่มีอะไรทำลายคุณได้ ความขี้เกียจทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อ นะคะครูบาอาจารย์ที่ดีมาสอนสั่งนะคะและความพยายามความที่คุณค้นคว้าศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองแล้วคุณจะเจอขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ความสุขอีกครั้งจะกลับมาหาคุณคุณเห็นอะไรไหมคะที่เราบอกว่าเย็นให้พอรอให้เป็นเห็นคนนี้ไหมคะเขายื่นถ้วยหนึ่งถ้วยมาให้คุณนี่คือครูบาอาจารย์ยื่นถ้วยวิเศษมาให้คุณ ตบมือสิคะตบมือสิคะนะคะจะรออะไรไม่มีใครโชคดีเท่ากับราศีมิถุนแล้วมีโอกาสดีๆเข้ามาเสนอบางคนนะคะจะมีคนมาหยิบยื่นความรักการเงินการงานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณในเดือนมิถุนายนหรือนะคะหลังจากเดือนมิถุนาแต่ที่จริงเราบอกเลยว่าเดือนมิถุนามันจะเริ่มดีเริ่มดีและดีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะต่อค่ะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณอยาก สอบเป็นพยาบาลนะคะหรือว่าเป็นพ่อหมอแม่หมอเป็นนักจิตวิทยาหรืออะไรก็ตามแต่คุณสามารถเป็นได้เลยค่ะเพราะคุณเป็นคนที่มี sixth sense แรงสำหรับคนลัคนาราศีมิถุนช่วงเวลานี้58วันนี้ช่วงที่ดาวเกตมาอยู่กับคุณนะคะเทวดามาอยู่ข้างๆคุณนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะขอพรอะไรคุณจะเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มานำพาให้คุณได้นะคะได้เรียนรู้ได้มีโอกาสชี้ช่องทางอยู่ดีๆคุณก็เห็นช่องทางทางด้านหาเงินอยู่ดีๆคุณก็กลายเป็นคนที่นะคะมีความสุขสวยขึ้นออร่าขึ้นมีพลังงานจิตใจดีขึ้นนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะสำหรับคนที่เกิดลัคนามิถุนหรือราศีมิถุนมีแต่สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนับจากนี้ต่อค่ะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่แหละค่ะนะคะผลงานที่ครูบาอาจารย์บอกว่าให้คุณเร่งฝึกฝนฝีมือ ทักษะอะไรที่คุณมีคุณเร่งฝึกฝนบางคนฝึกฝนเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ก็ต้องฝึกฝนตลอดเวลานะคะอย่าหยุดอยู่กับที่ถ้าคุณหยุดอยู่กับที่อย่าลืมว่าคุณก็มีคู่แข่งไม่ใช่คุณเติบโตอะไรที่มันไม่มีคู่แข่งสิ่งนั้นจะไม่เป็นที่หมายปองของลูกค้านั่นเองอะไรที่มีคู่แข่งจะเป็นที่หมายปองของผู้เสพนั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วนี่คืออะไรคะชื่อเสียงเงินทองบางคนจะได้แต่งงานนะคะบางคนจะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงานเข้ามาทำให้คุณมีความสุขนับตั้งแต่นี้ยิ่งเป็นเดือนมิถุนาเดือนเกิดของคุณนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนปังปุริเย่ปังปุริเย่มากค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเตรียมตัวเฉลิมฉลองสิคะ นะคะนี่ค่ะนะคะเตรียมตัวเฉลิมฉลองรางวัลโล่รางวัลคุณจะได้รับโอกาสอยู่ดีๆคุณถ้าคุณทำงานอยู่ดีๆคุณก็ได้รับเซอร์ไพรส์จากเจ้านายบอกว่าเอ้ยคุณได้โล่ตำแหน่งนะผลงานคุณดีนะคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะถ้าเป็นเจ้าของกิจการคุณเตรียมรับสิ่งดีๆเตรียมตัวเฉลิมฉลองชีวิตใหม่ของคุณได้เลยค่ะโอกาสใหม่ๆคุณจะได้ไปงานเฉลิมฉลองด้วยซ้ำอาจจะไปงานแต่งอาจจะไปงานสัมมนาอยู่ดีๆคุณก็ได้ไปในที่ที่คุณไม่เคยไป แล้วคุณจะเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ยิ่งคุณเดินทาง ยิ่งจะทำให้คุณพลังงาน energy ของคุณจะเต็มเปี่ยมสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุน หรือราศีมิถุน ถ้าเคยนะคะ มีปัญหาในเรื่องความรัก เคยผูกพันกับคนรักเก่านะคะ นับจากนี้คุณจะมีคนมามอบความสุขให้คุณ มีคนมาแอบชอบคุณ มีคนมาหลงรักคุณ แอบปลื้มคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ช่วงนี้คุณเนื้อหอม เนื้อหอมกับเทวดายังไม่พอ เนื้อหอมกับมนุษย์ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะ รักโลภโกรธหลง แต่ตอนนี้มีแต่คนหลงคุณ เหมือนคุณมีน้าหน้าทอง เหมือนคุณมีว่านมหาเสน่ห์อยู่ในตัวนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้ความสุขครอบครัวของคุณครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็ก เขาจะมาสร้างความสุขให้กับคุณ ครูครูอุบาอาจารย์จะมาชี้นำแล้วจะมายื่นหนึ่งถ้วยให้กับคุณถ้วยความสุขครั้งใหม่ในชีวิต จากที่เคยอ่อมเคยยมเห็นไหมคะ เย็นให้พอรอให้เป็นเห็นไหม คุณเห็นไหมคะ เย็นให้พอรอให้เป็นนะคะ เนี่ยค่ะ เย็นให้พอรอให้เป็นเลิกอ่อมเลิกยม แล้วชีวิตหันมารักตัวเอง เมื่อคุณรักตัวเองความสุขก็จะเข้ามา ครูครูบาอาจารย์จะชี้เส้นทางที่เป็นของคุณที่แท้จริง ยิ่งเดือนมิถุนาอีกไม่กี่วันนี้นะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่ดี ดีและดีนั่นเอง แล้วนี่คืออะไรคะ นี่คือ Ten of Cup นะคะ ความรักครอบครัวของคุณ ความสุขครอบครัวใหญ่ของคุณ ก็จะมีแต่ความสุข พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ถ้าใครเป็นคนโสดครอบครัวของคุณ นับจากนี้คุณจะคนรอบข้างจะเยินยอคุณนะคะ จะบอกว่าคุณนี่แหละ โอ้โห ที่แท้ทรู เป็นคนที่มีความสุขที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วคุณจะเจอเส้นทางใหม่ในชีวิต ถามว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ดีแล้วหรือยัง เป็นเส้นทางที่ดีแล้ว แล้วมันมีเส้นทางใหม่ เส้นทางที่จะทำให้คุณมีมูลค่ามากยิ่งขึ้น บางคนจะได้บ้านใหม่ บางคนจะได้ที่ทางใหม่นะคะ คุณจะมีเงินซื้อที่ทางใหม่ โอกาสใหม่ๆ ของคุณเกิดขึ้นแล้ว นับจากนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชาวราศีมิถุนเรา congratulation กับราศีมิถุนด้วยนะคะ หรือลัคนามิถุนด้วยนะคะ นับจากนี้สิ่งใหม่ๆ จะเริ่มต้นกับคุณแล้วนะคะ ฝันร้ายที่เคยอ่อมที่เคยยม จะเปลี่ยนไปแล้ว โลกใบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ในปี 68 นี้ คุณคือโนหนึ่ง number one นะคะ number one พร้อมกับราศีพฤษภด้วยนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 มันถึงเวลาที่กระเป๋าของคุณจะเต็มไปด้วยเงินทอง มันถึงเวลาที่กระเป๋าของคุณจะเต็มไปด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มันถึงเวลาที่บ้านของคุณจะเป็นบ้านคฤหาสน์หลังใหญ่แล้ว นั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวเอาเงินเข้าในบัญชี เสียงแอปธนาคารเด้งปึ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 ้ง มันถึงเวลาของคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุน หรือราศีมิถุน 58 วันนี้ และตลอดปี 68 นั่นเอง 5868 นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ 58 ก็คือตั้งแต่ดาวเกตย้ายเข้ากรกฎ 58 วัน และปี 2568 นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือความสุขของคนที่เกิดนะคะลัคนามิถุนหรือราศีมิถุนอย่าลืมนำเงิน 9 บาทนะคะ ไปชำระหนี้สงฆ์ซะแค่ 9 บาทพอค่ะ แล้วคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่การเงินนับจากนี้จะมีแต่ความคล่องตัววันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ